หลังจากที่ ช่างเอครับทดลองแล้วนะครับโอ้โหสุดจัดเลยนะครับ นี่ก็เก็บนะครับ
เป็นเกตตัดอย่างหวานหวาน ไม่ตัดด้วย
นี่
กระตุกได้กี่ปอนด์
ต้อง แก้แก้เอ่อเรียกอะไร
ดูมันขึ้นมา
อันนี้ไม่ใช่ ใหญ่ที่สุดในประเทศนะใหญ่ที่สุดในประเทศมีสามสิบแปดนะครับสามสิบแปดนิ้วอันนี้สามสิบนิ้วนะครับ
เกตมัน ตั้งไว้ ก่อนเต็มที่แล้วมันตัดแล้ว
แต่ก็คือ
แต่มันเดิน
ตัวนี้จะ ขับเคลื่อนได้นะครับ
มารอบที่แล้ว
ขับเคลื่อนได้ ตีไปชั่วโมงละ หมื่นห้าพัน ลูกบาศก์ นะครับ เดี๋ยวเก็บก่อน หมื่นห้าพันนะประมาณไหมประมาณเอานะครับ
สิบสอง สิบสามเมตรครับ
ยาวสิบสามเมตร
ตัวนี้มันหกวาสองหกวาสองหกวาห้าสิบสองสิบสามเมตรครับ
สองล้านกว่าครับ เครื่องเกียร์ก็อยู่อยู่ราวๆสามแสนนะครับ นี่ต้องไปดูดน้ำท่วมนะเนาะ
หมายอดวิวว่าสิบล้านเดี๋ยวทำกันตัดตัวนี้
เอกท่อสูบซิ่งครับ ก็ ใครที่อยากจะจ้างก็ติดต่อได้
เดี๋ยวเดี๋ยวยอดวิว หมากับพี่นินได้เงินสิบล้านเดี๋ยวจับแบบเต็มๆให้ครับ
อืม อันนี้มาหายอดวิวหรือเปล่าเนี่ยคลิปนี้นี่ไอ ตอนนี้นี่ ช่างเอกเนี่ยมาหายอดวิวหรือเปล่า <laughs> มาโชว์ครับลองด้วยแหละนะครับมันไม่มีที่ลองเพราะว่านี่โหดูอ่ะ เพราะว่าที่อื่นนี่ หัวกะโหลกนี่ไม่มีมิดนะแต่ตรงนี้มันมิดนะ คนขับนี่ก็อู้สุดยอดว่ะ ต้อง ชำนาญการนะครับ มีระบบบังคับเลี้ยวนะครับ ก็ เวลาย้ายก็ใช้ระบบลากจูงนะครับ ไป ไปดูเขาเก็บกัน ความเร็วได้เท่าไหร่ ได้ถึงหกสิบไหม ถังน้ำมันก็เท่าไหร่สองร้อยลิตร น่าจะเกินนะสี่ร้อยน่าจะสี่ร้อยลิตรนะครับ โอ้ดิ
ปันนาได้เห็นทางมาตรงนี้ไหมทายมั้งไหม
ฮะ
ไปทางนี่ไหม
เดินไม่ไหวครับต้องนั่งรถป่าชาติแล้วเนี่ยดูพาไปดูปลาดุกหน่อยไป บอกให้เขาขับสักหกสิบอี
ให้มันให้มันวิ่งบนถนนเนาะ
อืม อืมวิ่งได้เร็วเท่าไหร่นี่
วิ่ง โอ้พูดแล้วร้อยยี่หมดแล้ว
ฮะ จริงวะ
เออ
เขากี่เกียร์เมื่อกี้กี่เกียร์เนี่ยฮะ
พิวุฒเห็นถ้อยเสียนไหม
โอ้ เดี๋ยวข้างล่างก็จะเป็นร้อยดูดูไหมล่ะ
โอ้ เอาเดี๋ยวรอดูเขา จะลากจูงกันยังไงครับ นี่ โอ้ ความร้อนความร้อนเป็นยังไงเนาะนี่ถ้าสูบเป็นชั่วโมงเนี่ยเร่งขนาดนั้น โอ้เอาอยู่ไหมนี่ความร้อนนี่ โอ้สิบล้อวิ่งดินเลย ลากไปไหนต่อครับนี่
เอาไปเก็บหนองกี่ครับผม
น้องกี
ครับ
อ๋อ
เอาไปเก็บตอนนี้บ้านพี่ผมอยู่ที่นั่นครับ
ครับ ย้ายมาอยู่น้องกีมาแล้วเหรอ
อ่าไม่ครับพอดีพี่ผมอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว อ่าของผมมันมีอยู่อ่าที่เอาเก็บท่อมีอยู่สองที่ก็คือยางตลาด
อ๋อ ครับ
ที่หนึ่งแล้วก็ที่หนองกี่ที่ครับ
อืม ติดต่อช่างเอกได้ทางไหนนี่
อ่าเบอร์โทรผมเลยครับศูนย์แปดเจ็ดสี่หนึ่งสามสามศูนย์เก้าห้าครับผม
ครับ อืมและทางเพจทางอะไรล่ะ
อ่าเฟซบุ๊กเอกท่อสูบน้ำ
เอกท่อสูบน้ำนี่ครับติดตามได้ติดต่อได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยว ให้มีเวลาว่างๆก่อนเดี๋ยวนะครับแบบแรงๆก่อนนี้ให้ชมครับ
ครับ
พอดีอันนี้
อันนี้เรื่องความลงความร้อนนี่ผ่านยังครับนี่
ทุกอย่างผ่านหมดครับแต่ กำลังเครื่องมันยังเหลือเยอะอยู่ใบพัดมันพาเข้าน้ำยัง้ไม่ทันครับ
โอ ครับ
พาเข้าน้ำน่าจะยังเล็กอยู่
อืม
พอดีเครื่องใหญ่แบบนี้เพิ่งลองทำมันมันทำมาเครื่องมาหลายตัวแล้วครับ
ครับ
แต่ใหญ่ขนาดเนี้ย
อ่า
มันค่อนข้างคำนวณยากพอดีที่แรกอ่ะ กับแรงม้าเครื่องมันโอเคกันแล้วนะครับแต่ทีนี้ไป
ตอน
โมปั๊มกับหัวฉีดมาเพิ่ม
อื
กลายเป็นกำลังเครื่องเหลือเดี๋ยวค่อยไปโมท้ายต่อ
ม ครับอ๋อโมโมใบพัดต่อ
ครับผม ครับผม
อู้
เรามาดูใบพัดก่อนก็ได้ครับพี่
ไป อู้ เนี่ยใบพัดอ่ะ
ครับผม
ฮะ
ไม่พัดครับ อัดอัดไว้
อัดจาระบี
ครับไล่น้ำออกจากลูกปืน
อ๋อ อ๋อน้ำเข้าลูกปืน
ครับจอดนานๆเลยลูกปืนมันจะเสีย
อ๋อ นี่ครับ ดู เอ้าลูกปืนทำไมไม่ทำเป็นเลดอ่ะ ฮะ
ข้างในก็
ฮะมันจะได้ไม่ขึ้นสนิม อืม
เอาเอาดิครับ
เอาอีกแล้วครับป๋า เดี๋ยวก็ไปได้เบียร์แถวนี้
เออ กลับไปแล้วป่ะป๋า โอเค
ไอ้ไอ้นี่มันไอ้จาระบีมันออกมาแล้ว ฮะ หัวหน้า
มันมีรูออกมัน
อู้ปลาซิวปลาสร้อยนี่ไม่มีอยู่นะนี่ปลาหมอก็อยู่ไม่อยู่นะนี่ ปลาหมอก็ดูดไปหมดนะนี่
ถ่ายมันถ่ายมันน่าจะยังไม่พอ
อืม เปิดได้ไหม อ๋อเปิดข้างบน
เดี๋ยว อันไหนครับ
เนี่ยอันนี้เปิดข้างบนเหรอ
เปิดข้างบนนี่เลย
อ๋อตรงนี้ปิดตายเลย
ใช่ครับ หนามแล้วถ่ายมันน่าจะไปได้ดีกว่านี้
อืม
กำลังเครื่องแม่งเหลือเยอะที่ไหนแล้วออกออกแล้วปะ
ปิดเลยป่ะ
เห็นละ
ปิดยัง
กำลังเครื่องเหลือๆแล้วเราจะโมตรงไหนช่าง
ทำใบเนี่ยครับใบ
โมตัวนี้เหรอ
ทำใบอย่างเดียว
กระตูน
แต่ใบจริงๆตรงนี้มันยังมันยังมันพูดว่าถ้าปั้นใบไม้มันแห่ได้เกี่ยวเลยนะ ให้มันนอนให้มันนอนกับไอ้นอนวงแหวนนอกวง
นี่ต้องมาถอดตัวเดินก่อนนะครับนี่
เรียกมันน้ำมันน้ำมันน้ำมันเฟืองท้ายหรือน้ำมันเบรกวะเนี่ย เบรกหรือเฟืองท้าย
ช่างอันนี้ใช้เฟืองท้ายอะไรขับนี่ ของอะไรครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหรอ
มันมันมันซื้อเชียงกงมาครับ
อ๋อซื้อเชียงกงมา นี่นะครับรถลาก โอ้สิบล้อวิ่งดินครับนี่ทำทางครับ นี่ ลากฝั่งนี้นะครับ ฮึฟ อืม
พี่พี่ฝันกดให้ส่งหน่อยครับ กดเกียร์ว่างมาเลยเอก
เหมือนหัวลากไหมนี่
ใช่ครับ อ่า ยัดใส่ต่อได้ไปได้เลยครับ คล้ายๆหัวลากเหมือนกันครับ
อื
ปั๊มทำมาไม่แรงว่ะ
ม
มาพี่ขวัญ
รู้ว่าก็ไม่รู้ว่า
เดี๋ยว
น็อตโปโล
อ๋อ ดู
มาก่อน
ได้ไหมเดินหน้าหน่อย
พอพี่ขวัญพอ
อยู่ตรงนี้ก็ขยับไปแล้ว
ครับ
อ๋อขยับใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะพี่ขวัญ
ลากสูบซิ่งครับ
เดี๋ยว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  ชวบ
อ๋อล็อกแบบนี้ ไม่ตรงรู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เข็นแล้ว
เดี๋ยวดันดันไปทางนู้น
ชุบชุบ พี่ขวัญช่วยผมเข็นนะ
อู้ อู้ อู้เอาเรื่องเหรอ เออโอ้ นี่ ก็จะประมาณนี้แค่นี้ ล็อกแบบนี้เลย อืมใช้เบลรัดเอาครับ อู้เวลาเราตีโค้งนี่ก็เหมือนรถพ่วงเลยใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
อ่ะประมาณนี้ เจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ก็ใครจะจ้างก็ทัก ช่างเอกได้นะครับ ประมาณนี้ ตอนน้ำท่วมอะไรนะ จำไม่ได้แล้วแกก็ไปช่วยโอ้ สุดยอด ที่อะไรนะเด็กติดในถ้ำนะ